สวัสดีทุกท่านนะครับผมหลังจากคลิปเมื่อกี้นะครับผมครูเที่ยงนะครับได้ทำการ แกะกล่องนะครับเด้อเป็นคีย์บอร์ดมือหนึ่งนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดมือหนึ่ง Yamaha PSR-E473 นะครับผม ตัวนี้จะส่งไปที่ จันทบุรีนะครับ1เครื่องแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกรุงเทพมหานครนะครับคุณ สุนทรจันทรานะครับส่วนคุณชยุทธเทพนะครับตัวนั้นจะเป็นจันทบุรีนะครับผม ครูเที่ยงลงรีวิวไว้ นะครับผมคร่าวๆก็คือ2เครื่องนี้นะครับลงคล้ายๆกัน นะครับผมเป็น3ชาเน้นเป็นจังหวะ3ชาเพื่อชีวิตลงไว้ให้แล้วนะครับผมเป็น เพราะนั้นอันนี้คือคร่าวๆนะครับเพื่อเสียรีวิวคร่าวๆเนาะเสียงทั้ง2ตัวนะครับตัวนี้แถม USB นะครับเรียบร้อยนะครับ มาดูแบงค์ที่1นะครับผมวิธีการใช้งานนะครับคุณอยากจะลงไว้แบงค์ละ1จังหวะนะครับผม1แบงค์ต่อ1จังหวะ และก็1แบงค์ก็จะมี4เสียงนะครับนี่นะครับสังเกตเลขตรงนี้นะครับเด้อ ตัวนี้เสียบไมค์ร้องเพลงได้นะครับเสียบไมค์ร้องเพลงได้ นะครับเป็น สินค้าใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับ ถ้าท่านใดเบิ่งคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าคุณยังแกะกล่องให้ดูนะครับมาดูคลิปที่1ครับ ตัวนี้ volume นะครับผม volume สตาร์ทกลองตัวนี้นะครับเด้อ แต่ว่าแรกเป็นโบโลเหมือนเดิมครับอันนี้ Quick Sampling เอาลงเรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับผมเนี่ยฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือจะเป็น Quick Sampling นะครับ รุ่นนี้จะมีโซโล่ปุ่มเดียวนะครับเด้อ เวลาถ้าเราเล่น A เนี่ยเวลาขึ้น A อย่างเงี้ยครับ main A main B เนี่ยหน้าจอ ถ้าเราอยู่เล่นอยู่ main A เราอยากให้กลับมา main A เราต้องกด2ครั้งนะครับถ้ากดครั้งเดียวมันจะไป main B มันจะพูดง่ายมันจะไม่ได้สลับไปสลับมาสิครับ นะครับผมที่นี่แบงค์ที่2นะครับขึ้นเลข2ครับกดปุ๊บ begin ครับผม ครับผมประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับผม begin นะครับแบงค์ที่3ลำโพงนะครับ โอเคครับต่อไปแบงค์ที่4ครับ ครูเที่ยงจะไปลงศูนย์ให้ก่อนครับ นี่แบงค์ที่4ครับต่อแบงค์ที่5ครับ เป็นจังหวะ หมอลำนะครับลายเต้ยลายลำเลย นะครับอันนี้คือแบงค์ที่5ครับต่อแบงค์ที่6ครับ ช้าๆครับ นะครับผมช้าๆแบงค์ที่7ช้าๆเหมือนกันครับ ต่อไปแบงค์ที่ 8 ครับ ครูเตียงลงอันนี้เป็นจังหวะไอ้มโหรีอีสานไว้นะครับผม แต่ว่าต้องกด slow 2เทือนะครับ นะครับผมประมาณนี้นะครับทั้งหมด 8 แบงค์นะครับเราอยากเปลี่ยนจังหวะเข้ากับ เอาจังหวะนะครับ มากดจังหวะก็คือสไตล์ตรงนี้นะครับนี่เราตัวเขาอยากเปลี่ยนในแบงค์ที่8นะครับเขาก็ไปหากดไปแบงค์ที่8ปุ๊บแล้วก็กดปุ่มที่1ปุ๊บเปลี่ยนจังหวะตรงนี้ครับกดสไตล์แล้วก็หมุนครับ เลื่อนหาครับ ถ้าได้จังหวะปุ๊บเราก็เปิดดูแล้วก็กด Memory แล้วก็กด save ไว้นะครับทำเหมือนกันครับทั้ง4ปุ่มนะครับต้องเฮ็ดคือกัน นะครับเวลาจังหวะมันจะได้บ่กระโดดนะครับวิธีโหลดก็คือกด Shift ค้างไว้นะครับแล้วก็กดฟังก์ชันตรงนี้นะครับ กด Shift ค้างไว้กดฟังก์ชัน มันจะขึ้นคำว่า save อันนี้เขาก็หมุนนะครับหมุนตัว กลมๆนี้นะครับหาคำว่าโหลดสไตล์แล้วก็กด enter ครับ enter จะอยู่ตรงเลข0นะครับเด้อกดเลข0ปุ๊บนี่เขาจะเจอจังหวะที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ครับ ครูเตียงเอาลงไว้ให้หลายพอสมควรครับผมเขาก็หมุนหาเบิ้ง จะโหลดอะไรปุ๊บเขาก็กด enter อีกทีนึงนะครับปุ๊บมันก็ถามว่า load to เนี่ยพอ load to เนี่ยเขาต้องเบิ้งเลขตัวข้างหน้านะครับ <laughs> เขาอย่าไปเซฟทับจังหวะที่เขาจะเล่นนะครับเขาต้องไปเซฟจังหวะที่เราจะเอาไว้นะครับเช่นจังหวะที่29มันจะเริ่มจาก291ไปจนถึงจังหวะที่300นะครับ291ถึง310จังหวะ ถ้าเขาเสียลงทับจังหวะที่300เนี่ยเขาก็หมุนไปหาจังหวะที่300นะครับ หมุนไปเจอว่า300ปุ๊บแล้วค่อยกด enter นะครับ บริษัทไม่จะเกิดการกดทับกันนะครับเซฟทับกัน นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เปิดรุ่นนี้เปิดเป็นMIDI ได้นะครับกดตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็น sound เป็น MP3 นะครับเอาลงใส่แฟลชไดรฟ์นะครับกดตรงนี้ปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับเขาก็หมุนหาครับ หมุนหาได้เลย นะครับผม อันนี้เป็น MIDI นะครับเครื่องจะเปิด MIDI ให้ฟังนะครับผม อันนี้จะเป็น MIDI คุณยังเอาลงไว้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เพลงเก่าเพลงใหม่สลับกันไปครับ อันนี้เป็น MIDI ครับ เอาไว้ฝึกเล่นนะครับ นะครับผมอันนี้วิธีเปิด MIDI นะครับเนาะก็คือเปิดเข้าไปตรงนี้หมุนหาเพลงแล้วก็เปิด MIDI ตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมอันนี้คือเครื่องที่ 1 ผ่านไป นะครับผมเครื่องแรกผ่านไปนะครับเครื่องที่ 2 ก็คล้ายๆกันนะครับผมเครื่องที่ 2 ก็คล้ายๆกันเดี๋ยวกูยังเสียให้เบิ่งเนาะ ขออนุญาตย้ายสายแจ็คแป๊บนึงครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเสียบแบบ2เส้นนะครับแบบ2เส้น อันนี้ก็เตรียมกัน ได้ทำการ set up ไว้จังหวะเรียบร้อยไปแล้วครับ อันนี้ครับ กูจะตั้งค่าไว้คล้ายๆกันเลยนะครับผม อันนี้แบงค์ที่1ครับต่อแบงค์ที่2ครับ Begin ครับ สังเกตว่าความเร็วมาซ้ำกันไหมครับ เพราะตัวเลขมันช้ากว่า 80วิธีการตั้งคือ เราจะตั้งให้มันเป็น9เป็น 90ซัมมูนะครับเราต้องมากดอันที่มันซาปั๊บแล้วเรามากด tempo อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็หมุนขึ้นครับ ให้ได้ 90 เท่ากันแล้วก็กดแบงค์ค้างไว้ ตรงที่ 1ครับ เท่ากันแล้ว นะครับเล่นได้เลยครับอันนี้ครับต่อไปแบงค์ที่ 3 ครับกดแบงค์1ครั้งแล้วก็ อันนี้แบงค์ที่ 3 ครับจังหวะรำวง นะครับเปลี่ยนได้แล้วครับเล่นแบงค์นี้นะครับแบงค์ที่ 4 อันนี้ครูเที่ยงข้ามไปเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นเน้นเป็นเพิ่นบ่เอาจังหวะลงศูนย์ครับ เอาจังหวะหมอลำแค่จังหวะเดียวนะครับ ต่อไปแบงค์ที่ 5 ครับ ช้าๆ ครูเที่ยงใส่เสียงกีตาร์ไปเพิ่มความเป็นเพื่อชีวิตนะครับ แบงค์ที่ 6 ช้าๆเหมือนกันครับ เพื่อนเน้นจังหวะช้าๆนะครับแบงค์ที่ 7 ช้าๆครับ มีช้าๆ3แบบนะครับ แล้วก็อันที่ 8 ครับจังหวะตะลุง นะครับผมนี่ทั้งหมด8แบงค์นะครับคุณยังเซฟไปให้เรียบร้อยนะครับผม พร้อมแฟลชไดรฟ์นะครับเสียบไมค์ร้องเพลงได้ครับเสียงไพเราะนะครับรุ่นนี้ครับเสียงไพเราะเลยนะครับเสียง ถือว่า ออกสายแจ็คตัวเดียวปรับเสียงร้องเสียงไมค์นะครับใน คีย์บอร์ดได้เลยนะครับเด้อรุ่นนี้ครับใส่ดีครับผมรุ่นนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับผู้แบบเริ่มต้นเล่นแบบบ่ได้ซีเรียสนะครับเล่นแบบในบ้านเล่นแบบสนุกสนุกนะครับผม อ่ะโอเคครับถ้าสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อเบอร์ครูเที่ยง 081-5747015 นะครับ 081-5747015 นะครับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกัน นะครับผมเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ถ้าเป็นสินค้าแบบนี้นะครับครูเที่ยงบ่ได้มีเก็บปลายทางนะครับเด้อแจ้งไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นคีย์บอร์ดน้อยก็ โทรเข้ามาคุยกันได้นะครับคีย์บอร์ดน้อยก็ส่งได้เพราะมันชิ้นบ่ใหญ่เนาะราคาส่งมันก็บ่แพง นะครับผมอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคุณไอดีไปแพ็คจัดส่งให้เพิ่นนะครับพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ